สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Buncha Pathita อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาวาดภาพระบายสีนะคะ เป็นวรรณคดีนะคะเรื่องหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจแล้วก็สนุกมากเลยนะคะ มีความสำคัญมากเลยนะสำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ มาดูกันนะคะ สำหรับวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ เป็นวรรณคดีที่มี ความน่าสนใจพิเศษนะคะในเรื่องของความพิสดารนะคะต่างๆนะเนื้อเรื่องนะคะที่สนุกสนานตื่นเต้นนะคะมี special effect นะคะมีปาฏิหาริย์นะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ ผู้แต่งนะคะก็คือนะคะสุนทรภู่นะคะหรือว่าพระสุนทรโวหารนะคะ เป็นกวีเอกนะคะชื่อดังเลยนะคะ เรื่องนี้ก็คือเรื่องพระอภัยมณีนะคะ เดี๋ยวมันดูกันเลยนะคะ นี่เป็นพระอภัยมณีนะคะครูใช้ดินสอนะคะในการร่างภาพนะคะ ร่างเป็นแบบตัวการ์ตูนนะคะน่ารักนะคะ นี่พระอภัยมณีจะมีความสามารถพิเศษนะคะ ในเรื่องของการเป่าปี่นะคะ ปี่ของพระอภัยมณีเนี่ยค่ะมีความพิเศษสามารถที่จะเป่าแล้วทำให้คนเนี่ยฟังเคลิบเคลิ้มหลับไหลนะคะ แล้วก็สามารถนะคะที่จะทำให้ถึงตายได้ก็มีด้วยนะคะ นี่นะคะร่างภาพนะคะด้วยดินสอนะคะ นี่ครูจะใช้สีไม้นะคะ เป็นสีไม้นะคะ 12 สีนะคะ ในการระบายสีนะคะ นี่ระบายสีเนื้อก่อนนะ นี่ใช้สีชมพูนะคะ ระบายนะคะ เป็นการ เน้นนะในส่วน ตรงเส้นนะคะ ให้เป็นความเข้มนะคะ แล้วก็ระบายตรงแก้มนะคะ ใช้สีชมพูก่อนนะคะ ระบายพร้อมกันเลยนะคะ แล้วก็ใช้สีเนื้อนะคะ ระบายนะคะ ครูก็ระบายแบบเข้มนะคะ ลงในส่วนที่เป็นเนื้อนะคะ เป็นเนื้อคนผิวเนื้อคนนะ นะคะ พระอภัยมณีนะคะเป็นลูกกษัตริย์นะคะสำหรับ ในเรื่องเนี่ยเป็นลูกกษัตริย์แล้วเขาเนี่ยก็มีความสามารถพิเศษเขาไปเรียนมานะคะ เรียนการเป่าปี่มา แล้วก็มีน้องชายนะคะ ที่ไปเรียนวิชาอีกวิชาหนึ่งมานะคะ แล้วเขากับน้องชายเนี่ยก็กลับบ้านไป นะคะ หลังจากเรียนมาเสร็จแล้ว แต่ว่าพ่อก็ไม่โอเคใช่ไหมคะ ไปเรียนมาแล้วมันไม่ได้ใช้ในการที่จะไปดูแลบ้านเมืองนะคะ เป็นวิชาเหมือนดนตรีอย่างเงี้ยเขาก็เลย โกรธมากเลย แล้วก็เลยให้ลูกเนี่ยออกไปเลยนะจากเมืองนะ แล้วทีนี้เขาก็เดินทางไปกับพี่น้องชายของเขานะคะ ไปเรื่อยๆ แล้วก็ฉากนี้นะคะเป็นการเป่าปี่นะคะ เพื่อให้ คนที่เขาไปเจอระหว่างทางเนี่ยเป็นพราหมณ์เนี่ยได้ฟังว่าปี่ของเขาเนี่ยมีความพิเศษแล้วก็วิเศษยังไงนะคะ เขาถึงไปเรียนนะ นี่นะคะ ภาพที่ครูวาดนะ อันนี้เป็นฉากฉากหนึ่งนะคะ สำหรับเหตุการณ์อันนี้นะคะ ที่พระอภัยมณีเป่าปี่เนี่ย จะอยู่นะคะ แถวแถวริมทะเลนะ นี่นะคะเป็นเสื้อผ้านะคะเป็นเสื้อผ้าของพระอภัยมณีนะคะเขาเป็นลูกกษัตริย์นะก็จะแต่งตัวนะคะ สวยงามนะคะมีเครื่องประดับเยอะแยะแต่นี้เป็นการ์ตูนนะคะเราก็จะเหมือนกับว่าลดตัดทอนออกไปนะคะให้มีแค่บ้างเล็กน้อยนะถ้าเกิดว่าเป็นของแบบจริงๆเนี่ยก็จัดเต็มนะเราก็จะเห็นนะในชุดไทยที่แบบว่าจัดเต็มมีความระยิบระยับนะคะของเครื่องประดับเป็นทองเป็นพลอยอะไรต่างๆเงี้ยนี่นะคะเป็นการ ลดตัดทอนนะเป็นการ์ตูนนะคะเพื่อให้เรานะคะสามารถที่จะวาดได้อย่างง่ายแล้วก็รวดเร็วนะคะนี่นะครูใช้สีเห็นไหมคะสีชมพูแล้วก็สีแดงนะคะระบายตามครูเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ครูจะใช้สีแค่12สีนะ นี่นะคะเราก็จะเป็นท่านั่งนะคะที่เขากำลังเป่าปี่อยู่นะคะ นั่งบนโขดหินด้วยนะนี่นะครูจะระบายเส้นผมก่อนสังเกตการระบายเส้นผมของครูนะคะเส้นผมของครูเนี่ยก็คือจะใช้สีดำนะคะนี่นะคะแล้วร่างไปก่อนนะเป็นเส้นผมแล้วก็ระบายแบบเบาๆนะคะ การระบายเบาๆเนี่ยเพื่อที่เราจะผสมสีนะคะในสีต่อไปนะเราจะไม่ได้ใช้สีดำสีเดียวนะคะ บางคนใช้สีดำสีเดียวมันก็จะสวยนะแต่ถ้าครูเนี่ยอย่างอันนี้ครูก็จะผสมสีเห็นไหมคะใช้สีน้ำตาลเข้าไปด้วยนะคะมันก็จะได้เส้นผมที่มีแบบออกดำๆน้ำตาลนะคะไม่ใช่เป็นแค่สีดำสีเดียวนะนี่นะคะระบายปีแล้วนะคะ นี่เป็นปี่เป็นเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งนะคะเป็นเครื่องดนตรีแบบดนตรีไทยชนิดหนึ่งนะคะ ต้องไปลองหาฟังดูนะคะว่าเอ๊ะเสียงเป็นยังไงนะคะอันนี้เป็นภาพวาดการ์ตูนเนาะ เราก็ระบายนะคะส่วนของเครื่องประดับนะคะ นี่นะคะเราก็ระบายนะเครื่องประดับให้เรียบร้อยนะคะแล้วเราก็จะมาใส่ดวงตานะคะนี่เป็นการ์ตูนนะคะครูใช้สีดำเนาะก็จะระบายแบบ ว่ามีจุดดำๆแล้วก็เว้นขาวนะคะเพราะว่าไม่มีสีขาวนะสำหรับสี12สีอันนี้นะคะจะไม่มีสีขาวนี่เราก็จะมาเริ่มที่โขดหินนะคะก็ใช้สีดำร่างนะคะ นี่นะคะครูก็จะระบายสีดำแบบเบาๆเห็นไหมคะเพราะว่า เดี๋ยวครูจะต้องใช้สีอื่นเนี่ยมาทับอีกทีนึงนะคะมันเป็นการผสมสีของสีไม้นะคะใช้สีน้ำเงินนะคะระบายทับไปนะคะให้เป็นโขดหินนะคะเพราะว่าเราไม่มีสีเทานะคะเราก็จะแทนด้วยสีอื่นนะมันก็จะได้ความสวยเห็นไหมน้ำเงินครูก็ใส่ที่ผมด้วยนะคะมันก็จะออกดำๆน้ำตาลน้ำเงินนะคะดูมืดแบบอีกแบบนึงแต่ไม่ได้ดำสนิทนะคะ แล้วพอเราวาดตัวนี้เสร็จแล้วตัวต่อไปนะคะจะเป็นตัวอะไรนะคะมาดูกันต่อนะนี่เก็บรายละเอียดระบายให้มีความเข้มสวยงามนะคะแล้วก็ตัดเส้นด้วยนะการตัดเส้นนะคะก็คือการเน้นนะการเน้นให้มีความคมชัดนะคะของตัวที่เราวาดอาจจะเป็นสีน้ำตาลสีดำหรือสีม่วงก็ได้นะคะแล้วแต่ความชอบของเด็กๆเลยนะคะ ตัวต่อไปนะคะตัวนี้นะคะตัวนี้นะนักเรียนต้องชอบมากเลยแล้วครูก็ชอบมากด้วยเช่นเดียวกันนะคะตัวนี้นะคะจะมีความน่ารักแล้วก็สวยเนาะเห็นหางแล้วตัวนี้คือนางเงือกนั่นเองนะคะหางเป็นปลาเนาะ ตัวนี้นะจะมีในการ์ตูนด้วยนะคะสำหรับการ์ตูนแบบดิสนีย์นะถ้าใครเคยดูนะคะก็จะเป็น The Little Mermaid นะคะก็จะเป็น Mermaid หรือนางเงือกนะคะตัวนี้เป็นนางเงือกแบบของคุณครูนะที่คิดขึ้นมานะเป็นแบบว่า เป็นแบบการ์ตูนนะคะซึ่งอาจจะมีวิธีการวาดที่แตกต่างกันไปนะอาจจะมีแบบเป็นละเอียดละออมากกว่านี้นี่เป็นแบบของครูเป็นการ์ตูนเนาะเอาไปใช้แบบง่ายๆแล้วก็น่ารักนะคะนี่นะระบายส่วนหางเห็นไหมใช้สีน้ำเงินสีเขียวนะคะ นี่นะแล้วก็ใส่เกล็ดปลาเข้าไปด้วยนะคะเพราะเขาหางเป็นปลาเนาะนี่นะเป็นส่วนที่ปีหน้าอกนะอาจจะเป็นเปลือกหอยนะหรือจะเป็นผ้าอะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะหางปลาด้วยนะคะใส่ลวดลายนะใส่สีเขียวนะคะ นี่นะเส้นผมครูขอเป็นสีน้ำตาลนะคะนี่ใส่ลูกตานะคะเริ่มระบายผมนะใส่น้ำตาลใส่ดำด้วยนะคะแล้วก็ใส่สีส้มนะอยากให้มันเป็นออกน้ำตาลส้มๆเหมือนกับสีชาแบบเนี้ย เนี่ยนะอยู่บนโขดหินเหมือนกันด้วยนะคะสำหรับเขานะมีความพิเศษใช่ไหมก็คือเขาว่ายน้ำได้เนาะเพราะว่าหางเป็นปลาเนาะ อ่ะต่อไปนะนี่นะคะเน้นสีผมให้มันเข้มเลยนะคะอันนี้เป็นสีออกส้มๆชาๆนะ นี่นะคะ แล้วก็ครูก็เคยวาดด้วยนะคะสำหรับนางเงือกนะจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งนะคะมันก็จะแตกต่างกันนะก็จะเป็นแบบอันนี้เป็นงานที่มีเจ้าของแล้วนะ มีเจ้าของแล้วนี่นะคะเป็นงานนางเงือกที่ครูเคยวาดนะมีลายไทยด้วยนะคะนี่เป็นงานแบบประยุกต์นะไทยประยุกต์ ต่อมานะคะอันนี้เป็นตัวละครตัวสุดท้ายเลยนะที่เป็นตัวสำคัญมากเลยที่ทำให้ มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลยนะคะตัวนี้นะค่อนข้างที่จะ น่ากลัวนะคะแต่ครูก็จะว่าเป็นการ์ตูนนะคะมันจะไม่ได้น่ากลัวมากนะมาแล้วนะเขี้ยวก็มาผมก็มาแล้วนะคะเด็กๆที่เคยได้ฟังวรรณคดีเรื่องนี้หรือว่าเคยอ่านนะคะก็จะทราบแล้วว่าตัวนี้คืออะไรตอบครูแล้วแน่นอนเลย ตัวนี้นะเขาจะดุร้ายมากเลยแล้วเขาก็จะอยู่ในมหาสมุทรนะคะอยู่แถวแถวทะเลนั่นแหละที่พระอภัยมณีไปเป่าปี่นะคะ เขาเป็นยักษ์นะคะก็คือนางผีเสื้อสมุทรนะคะนางผีเสื้อสมุทรเนี่ยเขาจะอยู่นะคะ ในทะเลนะคะแล้วเขาได้ยินเสียงปี่อันไพเราะของพระอภัยมณีเนี่ยเขาก็เกิดชอบพระอภัยมณีเราก็เลยมาจับพระอภัยมณีไปเลยนะคะ แล้วก็เลยทำให้พระอภัยมณีได้เจอกับนางเงือกนะคะซึ่งเป็นคนที่ช่วยเหลือพระอภัยมณีออกมาจากนางผีเสื้อสมุทรนะคะ นี่ครูก็ระบายสีนะเหมือนเดิมเลยนะคะใช้หลักการเดียวกันนะใช้สีนะคะใช้สีชมพูนะคะตัดเส้นออกมาแล้วระบายสีเนื้อนะเครื่องประดับเราก็ใช้สีส้มนะคะแล้วก็ใช้สีเหลืองนะคะระบายนะคะเพื่อให้มันดูแบบเป็นเรื่อยๆทองๆนะคะนี่คือแทนแบบสีทองเนาะ แล้วก็ผ้านะคะสำหรับปิดหน้าอกนะ ชุดไทยนะคะปิดหน้าอกเป็นสีแดงเลยนะคะแล้วก็ผ้านุ่งเป็นสีเขียวนะคะ นี่นะครูก็จะใส่น้ำเงินนะคะใส่เขียวนะคะทับกันนะ ก็คือเป็นการระบายทับสีนะคะอย่างเช่นการที่เราจะทับกันได้เนี่ยอันดับแรกเราต้องดูว่าเป็นโทนสีเดียวกันหรือเปล่านะคะอย่างเช่นถ้าเป็น เขียวเราก็เอาเขียวอ่อนไปทับได้หรือถ้าเป็นชมพูเราก็เอาแดงไปทับหรือว่าเอาแดงเอาชมพูไปทับอย่างนี้ได้นะคะต้องดูสีให้ดีนะถ้าเราทำไม่ดีเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำนะคะเดี๋ยวก็ต้องลองดูกันนะเด็กๆอันนี้นะคะเรากระบองด้วยนะคะใช้สีดำระบายแล้วก็อ่อนๆเลยแล้วก็ระบายเส้นผมเหมือนเมื่อกี้ที่เราระบายพระอภัยมณีเลยนะคะ นี่นะคะก็เริ่มที่จะใกล้เคียงเสร็จแล้วระบายสีน้ำเงินทับไปด้วยเห็นไหมคะนี่นะมีเขี้ยวด้วยนะหน้าก็จะดูไม่ดุเท่าไหร่นะแต่จริงๆก็ดุเห็นไหมคะมีเขี้ยวนะคะเขากินเนื้อเป็นอาหารนะไม่ได้กินผักนะคะสำหรับนางยักษ์นะส่วนนางเงือกเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าเขากินอะไรนะ เราก็ต้องไปดูกันนะว่าเอ๊ะเขากินอะไรนะแต่ว่ายักษ์นี่ชัดเจนเลยนะกินพวกเนื้อเป็นอาหารนะก็ดุนะตัวจริงๆตัวใหญ่นะตัวใหญ่ที่สุดเลยแต่นี่ครูย่อนะคะให้ดูมีขนาดใกล้เคียงกันเนาะ นะคะนี่ก็เก็บรายละเอียดของงานนะคะให้เรียบร้อยนะในส่วนต่างๆนะตรงไหนนะที่มันยังไม่เสร็จเรียบร้อยไม่สวยนะคะนี่ครูก็ระบายนะเอาสีชมพูไปทับสีแดงเห็นไหมคะเพื่อให้มันดูเรียบร้อยนะคะ แล้วก็นี่นะเก็บรายละเอียดเสร็จแล้วนะสำหรับนะคะคลิปนี้นะ ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมนะคะอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะแล้วก็มาเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย